สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องป๋าพาชิมนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ ถนนนะครับ รถก็เยอะพอสมควร ที่มองเห็นไกลๆนะครับ ไม่ชัดเท่าไหร่นะครับ กลางทุ่งนาข้าวเขียวๆนะครับ เป็น พระพิฆเนศนะครับ พระพิฆเนศนะครับผม เราจะเข้าไป สักการะนะครับ ติดตามนะครับ นี่นะครับ เราก็จะเข้ามานะครับ เห็น เจดีย์นะครับ สวยงามนะครับ เข้าเขตบริเวณวัดแล้วนะครับ ก็มี ปล่อยนกปล่อยปลาอะไรนะครับแถวเนี้ยนะครับ ติดตามนะครับ วัดโพรงอากาศนะครับ นี่นะครับ วิวสวยนะครับ เข้าวัดนะครับ วันนี้เรามาเช้าหน่อยนะครับ เป็นวัน เข้าพรรษาออกพรรษานะครับ ขอโทษที ออกพรรษานะครับ แต่มันเลยมา1 วันแล้ว จะตักบาตรเทโวอะไรประมาณเนี้ย นะครับ ก็ จะไป สักการะ พระพิฆเนศก่อน นะครับ เลยแล้วเราจะเข้ามาที่ ตรงเจดีย์นะครับ ตอนนี้ก็ ดูร้านค้าดูอะไรไปก่อนนะครับ นี่นะครับ ก็เยอะนะครับ ประชาชนนะครับ นี่นะครับ เจดีย์นะครับ สวยงามมากนะครับ วัดโพรงอากาศนะครับ ติดตามครับ นี่นะครับ เราเริ่ม เข้าลานจอดรถแล้วนะครับ องค์ใหญ่มากนะครับพระพิฆเนศนะครับ วัดโพรงอากาศนะครับ เราจะเข้าไปสักการะกันนะครับ นะครับ ใหญ่มากนะครับ เราจะไป สักการะกันนะครับ ดอกไม้ธูปเทียนนะครับ ติดตามนะครับ นะครับ เรามาถึงวัด ก็มา ซื้อดอกไม้นะครับ เพื่อที่จะไป
อนุโมทนาบุญกับ
ไหว้นะครับ
ที่ผู้ใหญ่ลึกด้วยนะครับ
นะครับ
หมู่9นะครับท่านผู้ใหญ่ลึกหมู่
ได้ประมาณนี้นะครับ
9ท่านผู้ใหญ่สันก็มาสนทนาธรรมอยู่ด้านนี้ผู้ใหญ่ลึกก็ไปช่วยด้านโน้นครับอนุโมทนาบุญห้องน้ำด้านหลังเลยนะเจ้าค่ะห้องน้ำสะดวกสะอาดนะครับขอเรียนเชิญ
ครับเราก็ได้มา ไหว้นะครับแล้วจะปิดทองตรงนี้นะครับ ชีวิตโคกระบือนะครับ เดี๋ยวปิดทองก่อนนะครับ นะครับเราพวงมาลัยมาใส่มือนะครับ แล้วก็ปิดทองเรียบร้อยนะครับ
ครับแต่รองเท้าคุณจะลงครับไม่ต้องถอดนะครับ
นี่ก็จะเป็น พระพิฆเนศนะครับปางต่างๆนะครับ
ครับขอเรียนเชิญเลยนะครับท่านที่มีจิตใจเป็นกุศลจิตใจเป็นธรรมเป็นทาน
นี่นะครับ
บุญกุศลสร้างสมเอาไว้บุญใครฝั่งใครได้นะครับ
เราจะมา แลกเหรียญ นะครับไปใส่ตามปางต่างๆนะครับ
บุญไม่หลงทางบุญไม่หลงเจ้าของมาเดินตามรอยบุญองค์พ่อพระพิฆเนศเทพเจ้าแห่งความสำเร็จเป็นองค์พ่อพระพิฆเนศองค์เดียวที่ประดิษฐานหลวงพ่อโสธร
นี่เป็นปางองค์ใหญ่ๆนะครับ
ไว้บนวิมานรองเท้าใส่ขึ้นมาได้นะครับไปถอดด้านบนเลยนะ ถอดด้านบนได้เลยนะครับ ปิดทองเสร็จแล้วก็ใส่เดินได้ทั่วเลยนะครับ
เราจะมาใส่นี่นะครับ
ด้านในนะครับปราศจากโควิด -19 นะครับมีบริษัทเขาเอายามาให้น้ำยาเช็ดขัดถูก่อนจะกลับนะครับ มาโชคลาภกับไอ้ไข่ด้านนี้เลยนะครับก่อนจะกลับ ท่านจะครอบเศียรพระพิฆเนศอยู่บนศีรษะบางท่านถามว่าคุณพงศักดิ์ฤาษีมันจะครอบเศียรวิธีอย่างไร เป็นมงคลนะครับปัจจัยก็เข้าวัดทั้งสิ้นแล้วอาจารย์ก็เป็นคนห่มผ้าขาว เหล้าไม่ทานบุหรี่ไม่สูบไม่ไปสถานที่โคจรนะครับเดินธุดงค์ไปกับสงฆ์ผู้มีอภิญญายิ่งนะครับ
นี่นะครับเราจะใส่ไปเรื่อยๆจนรอบ
มาถึงก็เรียนเชิญมานะครับอาจารย์อนันต์มา จากสาม
องค์พระพิฆเนศองค์ใหญ่เลยนะครับ
ก็มาจิตอาสาก็ขอเชิญเลย สาธุสาธุ
นี่นะครับ ปางต่างๆนะครับ
ครับใส่รองเท้าเดินได้เลยนะครับมาจอดด้านบนนะครับเพราะว่าพื้นเขาลงน้ำยาเอาไว้นะครับจะได้ไม่ระคายเท้าท่าน นะครับขอบ
บริเวณรอบๆมี 32 ปาง
ของก็ยังเจ้าครับ นมัสการเจ้าครับ นี้เจ้าครับ
นะครับ
กรอกเสียงก็ได้ครับมีกรอกเสียงก็มามีบูชาไอ้ไข่
เนี่ยนะครับ
ว่าโอมศรีกรุณคณปติยะนะมหา
นี่นะครับเรา ใส่บาตร
อวตารปางที่สามพระภักดีคณปติปางอันเป็นที่รักของทุกคนและเด็กๆคาถาโอมศรีภปติคณปติ
เรียบร้อย นะครับ ใหญ่มากนะครับ
ยะนะมหา อวตารปางที่สี่พระวีระคณปติปางปกปิดและกล่าวมารให้อำนาจในการพระสังคณปฏิปางประทานทรัพย์และความรู้คาถาโอมศรีสเนสวรสคณปติยะนะมหา อวตารปางที่ห้าพระปริภาคณปฏิปางเสนาและทรัพย์คาถาโอมศรีปริภาคณปฏิยะนะมหา อวตารปางที่สองพระเอโกสังคณปฏิปางสมเด็จและแต่
นี่นะครับเรามาถึง มหาเจดีย์นะครับ วัดโพรงอากาศนะครับ สวยงามมากนะครับวัดอาจารย์ สมชายนะครับวัด เกจิดัง แห่ง แปดริ้วนะครับอีกองค์หนึ่งนะครับ ข้างล่างก็จะเป็นศาลา นะครับ เดี๋ยวเราจะไปทำ สังฆทานกันนะครับ นะครับ เนี่ยทำบุญสังฆทานที่นี่ ทำบุญนี่ครับ บรรยากาศนะครับใต้ มหาเจดีย์นะครับ ก็ มีประชาชนมาสักการะนะครับเกจิ นะครับ หลายองค์นะครับ หลวงปู่ไข่หลวงพ่อแจ๋ หลวงปู่สุดวัดกะหลง นะครับหลายองค์นะครับ นี่เป็นสถานที่ เช่าวัตถุมงคลนะครับ
หนึ่งปีหนึ่งครั้งหนึ่งวันทำได้ครั้งเดียว เป็นมหาทานที่ใหญ่
หลวงพ่อสมชายนะครับ วัดโพรงอากาศนะครับเกจิดังนะครับ
ใครยังไม่กลับก็นั่งคุยกันก่อนก็อย่าเพิ่งเข้า
หลังจากที่เราทำบุญ ถวายสังฆทานเรียบร้อยนะครับ ก็จะเดินทางกลับนะครับ บรรยากาศประมาณนี้นะครับ